สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทั้งหลายค่ะ โค้งสุดท้ายก็ได้มาถึงแล้วจ้า ปู่เจ็ดสองโค้งสุดท้ายค่ะเอามาฝากคุณพ่อคุณแม่เฮามื้อนี้ค่ะมาเบิ่งกันเลยค่ะ ล่าง หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง หกสองเจ็ดสอง บนเก้าสองเก้าสามสองศูนย์สองสามค่ะ เอาเบิ่งกันเลยค่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะท่านผู้ชมทั้งหลายที่เข้ามาชมช่องวัน Channel เอาโค้งสุดท้ายมาฝาก เพื่อนๆพี่ๆทั้งหลายท่านผู้ชมทั้งหลายค่ะขอให้มีโชคมีดวงนำกันเด้อค่ะมื้อนี้คุณพ่อคุณแม่ค่ะท่านผู้ชมทั้งหลายเฮาถูกหวยรวยเบอร์ไปนำกันเนาะค่ะเนาะค่ะ เอามาฝากแล้วค่ะโค้งสุดท้ายเด้อค่ะ ต่อไปค่ะ อาจารย์ปอเด่นห้ากับเก้า เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าห้าห้าศูนย์ห้าหกห้าเจ็ดเน้นเก้าหนึ่ง เก้าห้า แล้วก็ห้าเจ็ดค่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะไปใต้ต่อเบิ่งเด้อค่ะค่ะขอให้คุณพ่อคุณแม่เฮามีสุขมีดวงไปนำกันเนาะค่ะเนาะถูกหวยรวยเบอร์ไปนำกันเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ ต่อไปค่ะ แม่วิทย์สี่กับหกค่ะ เพิ่นจับคู่มาให้แล้วค่ะ โค้งสุดท้ายเพิ่นงวดนี้ก็หลายคู่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะค่ะ สี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สองสี่ห้า หกศูนย์หกหนึ่งหกสองหกแปดเน้นสี่หนึ่งกับสี่สอง หกสองหกศูนย์ค่ะ พ่อคุณแม่คะท่านผู้ชมทั้งหลายเอาไปใต้ตองเมืองเด้อค่ะ ต่อไปค่ะ พ่อจงเจ็ดกับแปดเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง แปดสองแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดห้าค่ะ เพิ่นเน้นเจ็ดห้ากับแปดสองค่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะท่านผู้ชมทั้งหลายเฮาค่ะ เอาต่อไปเลยค่ะ แม่ต้อยสามกับห้า สามศูนย์สามสอง สามเจ็ดแล้วก็ห้าศูนย์ห้าเจ็ดห้าสองเน้นห้าเจ็ดกับสามศูนย์ สามสองค่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะโอ้โทษค่ะห้าสองค่ะ ต่อไปค่ะ แม่แขกวิ่งบนล่างสาม สามห้าสามเก้าสามเจ็ดสามศูนย์สามสี่สามแปดค่ะ เอาไปเตอตองเบิ่งค่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะมื้อนี้เป็นมื้อตัดสินแล้วเนาะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภกันค่ะให้มีโชคมีดวงไปนำกันเด้อถึงลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเด้อมื้อนี้ค่ะ ที่เข้ามาชมช่องวัน Channel ให้มีโชคมีดวงไปนำกันทุกคนเด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ท่านผู้ชมทั้งหลายขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมช่องวัน Channel ค่ะวัน Channel ก็มาโค้งสุดท้ายแล้วค่ะมื้อนี้ต่อไปค่ะ แม่เหวยสองกับเก้า สี่สองแปดสอง เจ็ดสองห้าสอง หนึ่งเก้าสองเก้า ขอโทษค่ะหนึ่งเก้าห้าเก้าสองเก้าสี่เก้าค่ะ เพิ่นเน้นสี่สองแปดสองห้าสองหนึ่งเก้าค่ะเพิ่นเน้น เอาให้คุณพ่อคุณแม่พิจารณาเบิ่งกันเนาะค่ะ พ่อต้อยค่ะห้ากับแปด ห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้าเจ็ดแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองแปดเก้าเน้นห้าเจ็ดกับห้าสองแปดสองค่ะ โอ้แปดมาแห้งเนาะค่ะเนาะ ว่าแม่นแปดสิมาจะบอกคุณพ่อคุณแม่ค่ะมื้อนี้ บ่แน่เด้อค่ะอาจแปดจะมาก็ได้ค่ะมื้อนี้ค่ะ แปดก็บ่มาโดนเลยเนาะค่ะเนาะค่ะ เอาคุณพ่อคุณแม่เฮาพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเอาไปตัดสินมื้อนี้ค่ะให้มีโชคมีดวงไปนำกันเลยค่ะค่ะ ก็ที่เข้ามาชมช่องวัน Channel คุณพ่อคุณแม่ ให้ ไปหาจับจองลอตเตอรี่เด้อค่ะมื้อนี้ก็คือจะเบิดแล้วเนาะค่ะเนาะเป็นหยังค่ะกะ เฮาเอาทางอื่นก็ได้ค่ะนี่ค่ะก็แค่แปดคู่แปดหางเนาะเพิ่นให้มาค่ะ ต่อไปค่ะ พ่อทูลเจ็ดกับเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองเจ็ดห้าเน้นเจ็ดสองกับเก้าหนึ่ง เอาให้คุณพ่อคุณแม่ไต่ตองเบิ่งเด้อค่ะเด้อพิจารณาเบิ่งกันดีๆค่ะ เอาไปประกบคู่หลายๆสำนักหลายๆแนวทางค่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะ กะเลขมาตรงกันกับหลายสำนักอยู่เนาะค่ะเนาะหลายแนวทางอยู่ค่ะ เอาเบิ่งเด้อคุณพ่อคุณแม่ค่ะมื้อนี้ ต่อไปค่ะ พ่อพะเยาหกกับแปดหกศูนย์หกหนึ่ง หกสองแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองค่ะ อืม มาแท้ๆล่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ค่ะ เพิ่นเน้นหกสองแปดศูนย์กับ แปดสองค่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะ เอาต่อไปค่ะ ฟันเบิ้ล โอ้เบิ้ลให้บ่น้องวดนี้เนาะ รัฐบาลไทยปีนี้ยังบ่เบิ้ลเนาะค่ะคุณพ่อคุณแม่แต่บ่เป็นหยังค่ะ กันมัก สายรูดสายวิ่งสายเบิ้ลก็มีเนาะค่ะเนาะแปดแปดเจ็ดเจ็ดเก้าเก้าหกหก สี่สี่สองสองค่ะ ค่ะ ค่ะมาสรุปโค้งสุดท้ายให้คุณพ่อคุณแม่เฮาเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะค่ะ เอา ค่ะ ชอบกับจัดขัดก็ผ่านเด้อค่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์ให้แหน่เด้อค่ะเอาคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอไว้เลยค่ะ แคปหน้าจอไว้แล้วก็ไป เบิ่งกันเนาะค่ะเนาะค่ะว่ามักคู่ใดชอบคู่ใดเนาะค่ะเนาะคุณพ่อคุณแม่เฮาไปพิจารณากันเบิ่งค่ะแต่ละแนวทางก็มาตรงกัน ตรงกันเนาะค่ะก็มีหลายแนวทางเนาะที่มาค่ะคุณพ่อคุณแม่พิจารณาเบิ่งกันค่ะ ว่า ชอบบ่มักบ่เนาะค่ะเนาะค่ะ เอา เจอกันคลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะถ้ามีสายด่วนมาอีก ก็สิเอามาฝากคุณพ่อคุณแม่เฮาคือเก่าล่ะค่ะ อ๋อลืมลืมให้เบิ่งเลขล็อกค่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะนี่ค่ะ เลขล็อกของแม่แขกเด้อค่ะอันนี้ค่ะ อันนี้ เลขล็อกของพ่อทูลค่ะ อันนี้ เลขล็อกของพ่อพะเยาค่ะ นี่ล่ะค่ะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ เอาก็คือสิเห็นกันแล้วเนาะค่ะเนาะ ค่ะ สิเห็นกันแล้ว เห็นกันแล้วก็แคปหน้าจอไปเลยเด้อค่ะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ เจอกันคลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะค่ะ คลิปนี้ก็ขอคุณพ่อคุณแม่เฮา ถูกหวยรวยเบอร์ไปนำกัน มีสุขมีดวงไปนำกันเด้อค่ะร่ำรวยไปนำกันเนาะค่ะเนาะค่ะ ฝากกดติดตามช่องในเด้อขอความเมตตากรุณาเด้อคุณพ่อคุณแม่ท่านผู้ชมทั้งหลายค่ะ เจอกันคลิปต่อไปจ้า สวัสดีค่ะ